อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมแรงๆในงบ สี่หมื่นห้าพัน บาทกันนะครับ ด้วย RTX 3000 ตัวใหม่นั่นเองนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็สาเหตุที่ช่วงนี้ผมเว้นไม่ได้ลงคลิปไปเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เพราะว่าก็เนี่ยแหละนะครับ รอ RTX 3000 ออกมานั่นเองนะครับ คือมันออกมาปุ๊บมันก็ต้องมีคน test ก่อนไงคือผมไม่ได้มีของเองนะครับ ดังนั้นแล้วกว่าจะมีคนเอามาทดลองทำผล test ดูเนี่ย มันก็เลยใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผมเลยลงคลิปช้าลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็มีผล test ดีๆ ออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วก็มาจัดสเปคกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะใช้เป็น Ryzen เจ็ด นะครับ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมี แปด core สิบหก thread เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาสตรีมด้วยเล่นเกมด้วยได้สบายๆนะครับ ก็บอกก่อนว่าใครที่ไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ แค่เล่นเกมเฉยๆเลยเนี่ย จริงๆ Ryzen ห้า สามหกศูนย์ เนี่ยคือพอเลยนะ คุณสามารถลดงบในส่วนของ ซี พี ยู ได้อีกเกือบครึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณซื้อ Ryzen ห้า สามหกศูนย์ แทนนะครับ ก็จะสามารถจบได้ในประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ส่วนทางด้าน frame rate เนี่ยก็จะใกล้ๆกันมากนะครับ เจ้า สามเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นี่จะสูงกว่านิดนึงนะครับ นิดนึงจริงๆนะครับ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้ลื่นเหมือนกันนะนะครับ คือแทบไม่ต่างอะนะครับ แต่ว่าในด้านของแรง ซี พี ยู เนี่ยเจ้าตัวนี้จะมีมากกว่านะครับ ด้วย core ที่มีมากกว่า แล้วก็ก็เลยสามารถทำพวก multitasking ทำงานต่างๆ นานาได้นะครับ พวกตัดต่อ render อะไรพวกนี้เนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้จะทำได้ดีกว่า Ryzen ห้า ระดับหนึ่งนะครับ รวมถึงด้านการสตรีมด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายสตรีมอยู่แล้วนะครับ หรือว่าใช้งานหลากหลายมากมาย รวมถึงการทำงานต่างๆด้วยเนี่ย ก็แนะนำ ซี พี ยู ตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ใช้เลยนะครับ เอาแค่เล่นเกมเนี่ย Ryzen ห้า ก็เกินพอแล้วนะครับ ก็สามารถลดไป Ryzen ห้า สามหกศูนย์ ได้นะครับ จะไม่แนะนำ gen ที่เก่ากว่า หรือว่าหรือว่าตัวบางตัวที่มันมี สี่ core เช่นพวกรหัส G นะครับ เพราะว่าความแรงมันจะค่อนข้างต่างนะครับ แนะนำ สามหกศูนย์ ไม่ก็ สามหกศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่า สามหกศูนย์ จะคุ้มที่สุดแล้ว พวก X กับ เอ็กซ์ ที เนี่ยแนะนำเอาไปซื้อชุดน้ำแยกดีกว่านะครับ งบส่วนต่างเนี่ย แล้วคุณ โอ ซี แซงได้สบายๆ มาดูเมนบอร์ดกันเลยดีกว่านะ เมนบอร์ดก็ในที่นี้เนี่ยนะครับ ก็จะเน้นแรงมากๆนะ จะค่อนข้างเน้นแรงเลยนะครับ ก็จะจัดเป็น บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม นะครับ ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีงบมากกว่านี้หน่อยนะครับ ก็แนะนำ บี ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ ตัวละ สามสี่ พัน นะครับ อย่างตัวเนี้ย Aorus นะครับ โคตรดีนะครับ ราคา สี่พัน หรือไม่ก็ขยับไป เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ได้นะครับ ยาวๆได้เลย อ่า แล้วก็การ์ดจอนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องเป็น RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เป็นตัวที่โคตรแรงมากนะครับ ตัวนี้แรงแรงกว่า สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ซะอีกนะครับ แรงกว่าระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ ทิ้งห่างค่อนข้างไกลอยู่ ให้แรมมาถึง สิบ กิกเลยทีเดียวนะครับ เรื่องสเปคเนี่ย ถ้าเห็นผม ถ้าติดตามผมทางเพจนะ ผมก็น่าจะมีโพสต์สเปคบ้างนะครับ คุณก็สามารถไปตามดูกันได้นะครับ ไปตามอ่านกันได้ แต่ว่าก็แนะนำให้วัดกันที่ frame rate เนี่ยแหละ โดยเจ้า RTX 3000 นี่ก็รวมๆแล้วนะครับ รวมๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวเนี่ยก็แรงกว่า series สองพัน ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็กินไฟขึ้นค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับจริงๆพวกนี้นี่เริ่มจะแซงค่ายแดงแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าความแรงมันเนี่ยคือสุดยอดจริงๆเลยนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยมี core เป็นหมื่นเลยนะบางอย่างตัวนี้ก็ประมาณ แปดพัน core นะครับคือมันเยอะมากนะครับจะกินไฟก็ไม่แปลกแต่ว่าความแรงที่ได้เนี่ยก็คุ้มจริงๆนะนะครับแล้วก็ใน สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่นะครับยังประมาณสามร้อยกว่าวัตต์นะครับถ้าแตะ สี่ร้อยห้าร้อย วัตต์เนี่ยอันอันนี้เริ่มหนักแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแค่คุณต้องมี power supply ที่ตัวใหญ่หน่อยดีหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ นะครับส่วนแรมนะครับก็จะแนะนำเป็นแรมสิบหกกิกนะครับบัส สามพันสองร้อย นะครับแต่ว่า แนะนำนะครับถ้าใครที่เล่นในระดับ โฟร์ เค นะครับแนะนำให้ขยับไปเป็น ยี่สิบสี่กิกได้นะครับเพราะว่าเกมบางเกมเนี่ยถ้าคุณแตะไป โฟร์ เค เนี่ย แรมมันจะกินเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆนะครับอาจจะกิน สิบหกกิกหรือ สิบแปดกิกเพียวๆเลยนะครับดังนั้นแล้วก็แนะนำให้เผื่อแรมเอาไว้หน่อยสำหรับใครที่เป็นสาย โฟร์ เค ภาพสวยภาพชัดนะครับแบบคุณปรับกะสุดอะแล้วก็ความละเอียดก็สุดด้วย โฟร์ เค นะครับก็ สิบหกกิกนี่ไม่น่าพอแล้วนะครับในเกมใหม่ๆหลายๆเกมเนี่ยมันกินเกินแน่ๆนะครับดังนั้นแล้วก็ดังนั้นแล้วก็แนะนำให้ ยี่สิบสี่กิกนะครับ safe safe หรือไม่ก็จัด สิบหกกิก สองชุดเป็น สามสิบสองกิกเลยก็ได้นะครับก็จะได้เผื่อไปยาวๆจะได้สำรองไปยาวๆนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มที่เกมเนี่ยมันจะกินแรมมากขึ้นอีกเยอะเลยนะครับในระดับพวก โฟร์ เค นะเพราะว่าบางตัวนี่คือแค่ปรับอัพเป็น โฟร์ เค เนี่ยการกินแรมเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นแล้วก็เผื่อไว้ไม่เสียหายนะครับส่วนสำหรับใครที่เล่น ทู เค นะครับ ทู เค ส่วนใหญ่ สิบหกกิกยังเพียงพออยู่นะครับส่วน Full เอช ดี ก็สบายๆเลยนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้ก็จะไม่ต้องห่วงไปนะครับส่วน เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี ก็ ไหนๆก็จัดสเปคแรงขนาดนี้แล้วนะครับเอาสุดเลยนะครับ ดับเบิลยู ดี Black นะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เนี่ยเร็วกว่า เอส เอส ดี ทั่วไปเนี่ย หกเจ็ด เท่าเลยทีเดียวนะครับคือเร็วกว่า เอส เอส ดี SATA เร็วๆอ่ะ หกเจ็ด เท่าเลยนะครับดังนั้นแล้วตัวนี้ก็จะคุ้มกว่าพวก SATA มากนะครับจริงๆพวก เอ็ม ทู เนี่ยพวก เอ็ม ทู ที่มันเร็วขนาดนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้ต่างจาก SATA มากมายนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับซึ่งผมใส่ไว้เป็นพื้นฐานนะครับสองร้อยห้าสิบกิกถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณใช้มากกว่านี้เนี่ยคุณก็สามารถใส่ได้เท่าที่คุณจะอยากจะใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่คุณใช้มากๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น เอส เอส ดี คู่จะดีกว่านะครับก็คือเอา เอส เอส ดี ที่เร็วมากๆตัวหนึ่งเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ใช้เป็น SATA ทั่วๆไปเน้นถูกหรืออาจจะเป็นฮาร์ดดิสก์เลยก็ได้เอาไว้สำหรับใส่พวกเอกสารทั่วไปที่คุณไม่ค่อยได้ใช้อะแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้สเปคสูงมากนะครับหรือเกมบางเกมที่ไม่ได้กินสเปคมากมายก็สามารถใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์ได้นะครับแต่ว่าในเกมสมัยใหม่หลายๆเกมเนี่ยเขาจะ recommend เอส เอส ดี มากกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันสามารถดึงข้อมูลออกมาได้เยอะมากๆนะครับซึ่งมันเร็วกว่า เอส เอส ดี SATA ด้วยซ้ำนะครับหลายๆเกมเนี่ยดังนั้นแล้วก็เก็บไว้ใน เอส เอส ดี เนี่ยก็จะดีกว่านะครับแต่ด้วยความแพงก็แนะนำแค่ เอส เอส ดี SATA ถูกๆสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือถ้าตัวไหนที่ มันราคาดีนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าคุ้มก็สามารถจัดมาได้นะครับ แล้วก็ใช้ เอส เอส ดี หลักที่เร็วมากๆเนี่ย เอาไว้แค่เป็นตัว Boost โอ เอส กับลงโปรแกรมพื้นฐานก็ได้เช่นกันนะครับ และแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่เมื่อกี้ผมจะบอกว่าแนะนำ บี สี่ห้าศูนย์ หรือถ้ามีงบก็ ห้าห้าศูนย์ ใช่ไหม ถ้าคุณกด ห้าห้าศูนย์ มาเนี่ย ตัวสล็อต เอ็ม ทู เนี่ยมันก็จะเป็น เอ็ม ทู Gen สี่ ด้วยนะครับ คุณสามารถรอ เอ็ม ทู Gen สี่ ได้นะครับ แต่ว่าตัวสล็อตจะมี สอง ช่องนะครับ ช่องแรกคุณก็ใส่เป็น Gen สาม ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาแบบตัวนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่า Gen สี่ เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะสูงกว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบต่อปริมาณนะอาจจะ สอง เท่าเลยนะครับ ซึ่งความเร็วมันก็เร็วกว่า สอง เท่าแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วมันราคาถูกกว่านี้ได้อีกนะครับ ในความเห็นของผมนะ ถ้าผ่านมาอีกสักปี สอง ปีอ่ะ มันโอเคเลยนะครับ มันก็คงจะราคาถูกเหมือนพวกนี้แหละนะครับ และความเร็วในระดับ เจ็ดแปด กิกต่อวิเนี่ย มันยังไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะครับ คือมันยังไม่ได้จำเป็นเนี่ย ยังไม่ได้มีโปรแกรมอะไรที่จะโหดขนาดดึง ดึงไฟล์ได้ขนาดนั้นนะครับ ส่วนการ การ boost โอ เอส อะไรเงี้ย จาก เจ็ด วิเหลือ หกจุดแปด วิอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้ว Gen สี่ ในมุมมองของผมเนี่ย มันยังไม่สำคัญเท่าไหร่ คือยังไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ เอาเก็บเอาไว้ได้นะครับ สำหรับใครที่มีบอร์ด ห้าศูนย์ เนี่ย เก็บเอาไว้อีกสัก สองสาม ปีนะครับ มันจะราคาถูกมากๆ คุณก็ค่อยใส่ทีหลังก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply แน่นอนนะครับ ก็ต่ำๆเลยนะครับ แนะนำ Thermaltake นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือ Silverstone Strider Gold เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งในสเปคนี้เนี่ย ผมจะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ จะได้เป็น แปดสิบ plus Gold ไปเลยนะครับ ดีๆเลยนะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ผมแนะนำมากๆนะครับ จริงๆตัว Thermaltake ตัวนี้เองก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ได้ในระดับพื้นฐานนะ ถูกกว่านี้ก็ไม่แนะนำแล้วนะครับ ก็เอาไว้เอาไว้ใส่ได้สำหรับใครที่เน้นลดงบนะครับ จะได้ประหยัดไปได้อีก ห้าหกร้อย แต่จริงๆมันนิดเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับงบ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็แนะนำเอาตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับ สเปคจะค่อนข้างดีกว่านะครับ หรือถ้าใครที่ต้องการแบบเจ๋งกว่านี้อีกก็แนะนำพวกเอ่อ Super Power นะครับ Redex หรืออาจจะเป็น Corsair บางตัวนะครับ ตัวที่ series สูงๆหน่อยก็ดีเช่นกัน แล้วก็เคสอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกนะครับ คือการ์ดจอตัวใหม่เนี่ยมันจะใหญ่และยาวมากนะครับ คือของแรงของหนักเนี่ยมันมักจะใหญ่และยาวนะครับ ดังนั้นแล้วก็ระวังด้วยนะครับ ในบางเคสเนี่ยที่มันสั้นไปหรือว่ามันแคบไปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะติดนะครับ มันอาจจะติดใส่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ระวังความยาวของเจ้าตัวนี้กับเคสเอาไว้ดีๆนะครับ ก็ดูแค่ความยาวได้เลยนะครับ นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ มาดูในส่วนของผล test กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะปรับในระดับที่โคตร extreme นะครับ คือสุดเลยสุดทุกอย่างนะครับ Assassin's Creed Odyssey ปรับสุด ทู เค ได้ แปดสิบเจ็ด เฟรม Battlefield ห้า ปรับสุด ทู เค ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง เฟรม The Witcher สาม ปรับสุด ทู เค ได้ สองร้อยสาม เฟรม Hitman สอง ปรับสุด ทู เค ได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เฟรม Shadow of the Tomb Raider ปรับสุด ทู เค ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เฟรม Need for Speed Heat ปรับสุด ทู เค ได้ เก้าสิบ เฟรม และ Resident Evil สาม Remake ปรับสุด ทู เค ได้ สองร้อยหกสิบห้า เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเตือนก่อนเลยนะครับว่าไอ้ที่ผมบอกว่าปรับสุดเนี่ย คือเกมบางเกมเนี่ย มันไม่ได้ออกแบบมาให้ระหว่างคุณเล่นคุณต้องปรับสุด เข้าใจใช่ป่ะ คือแบบบางทีแบบ เอ็ม เอส ไอ เอ อย่างเงี้ยล่อไป สิบหก เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะกินสเปคแบบสูงมากๆ โดยที่คุณไม่ค่อยเห็นความต่างของกราฟิกเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำให้เวลาเล่นเนี่ยปรับสูงธรรมดาอะไรที่มันไม่จำเป็นก็เอาออกออกไปบ้างนะครับ แล้ว frame rate มันจะเพิ่มกว่านี้เยอะมาก เพราะว่าในหลายในหลายๆเกมเนี่ยคุณจะเห็นว่าบางเกมเนี่ย frame rate สูงมาก และบางเกม frame rate ต่ำมาก ในระดับที่ถ้าคุณเอาทุกเกมมามามาเล่นเหมือนกันเนี่ยปรับ high เท่ากัน frame rate มันจะเหมือนกับใกล้ๆกันหน่อย แต่ว่าพอปรับสุดปุ๊บ frame rate บางบางเกมนี่ที่เคยกินสเปคคล้ายๆกันเนี่ยมันต่างกันมหาศาล เพราะว่าไอ้เรื่องปรับเนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าคุณปรับสุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้สำหรับการถ่าย screenshot สวยๆอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ เอาจริงๆถ้าปรับสุดเนี่ยบางเกมมันจะกินสเปคแบบเกินจำเป็นไปมากๆนะครับ ดังนั้นเลยเป็นสาเหตุที่เกมบางเกมเนี่ย frame rate ค่อนข้างตกนะครับ ดังนั้นแล้วก็แนะนำให้คุณปรับแค่ในระดับ Ultra ปรับอะไรพวกนี้พอนะครับ ในด้านของ Texture เนี่ยสุดได้นะครับ ส่วนพวก Anti Aliasing ทั้งหลายเนี่ยก็เอาแค่พอดีพอดีก็แล้วกันนะครับ คุณก็จะสามารถเล่นแบบ Ultra โฟร์ เค ได้ในระดับที่อาจจะแตะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ในจอสำหรับสเปคนี้นะ ถ้าให้แนะนำก็แนะนำเป็นจอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ soft ๆลงมาหน่อยนะครับ ส่วนถ้าใครที่เน้นสาย Full เอช ดี จริงๆเนี่ยจะมีจอ Full เอช ดี ออกใหม่นะครับ สูงสุด สองร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์แล้วตอนนี้นะครับ สามารถซื้อได้ในราคาหลักหมื่นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสมาก สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ทั่วไปก็ได้นะครับ ก็หมื่นกว่าๆเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เป็นการ์ดจอที่แรงมากๆ และสเปคนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอีกยาวนะครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่โคตรล้ำอนาคตอีกหลายตัวนะครับ รวมถึงการเล่น Ray Tracing ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ เกมก็จะค่อนข้างก็จะค่อยๆทยอยรองรับกันแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเตือนก่อนนะครับว่าตัว สามศูนย์แปดศูนย์ นี้จะไม่มีพอร์ตสำหรับ วี อาร์ นะครับ ดังนั้นแล้วก็อดไปนะครับสำหรับใครที่ใช้ วี อาร์ แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่น่ามีเท่าไหร่เนอะนะครับ แต่สำหรับใครที่ต้องใช้ก็ค่ายแดงยังโอเคนะ แต่เดี๋ยวดูความแรงอีกทีนึงว่ามันคุ้มหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ